ยุคปุ๋ยแพงพี่น้อง <coughs> เบิ่งกอข้าวก็บ่อยากแตกกอเลย เฮ็ดนาในดอก ปีนี้ เขาเจ้าก็ตัด ซุมนานี่ ซุมเขาเจ้าหว่าน ซุมเขาเจ้าหยอด ผมเฮ็ดนาดำนะครับ ข้าวบ่ทันแตกกอเลยครับ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแพงครับปีนี้ จากสอบละ700 800 เป็น 1,800 1,900 2,000 พุ้น ต้องใช้นี่ครับ พ่นยาเอา พ่นฮอร์โมนครับ ก็สิประหยัดต้นทุนลงมา แต่คุณภาพมันจักสิดีส่ำใดล่ะครับ นี่แหละชีวิตชาวนานะครับ เฮาเฮ็ดนาให้ได้กินข้าวนะครับ แต่ปุ๋ยต้องได้ใส่ครับ เฮาก็บ่มีเงินซื้อปุ๋ยนะครับ ไผมีงัวมีควายก็เลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ฝุ่น นี่นะครับ การพ่นยา การพ่นปุ๋ยบ่แม่นสารเคมีเด้อครับ อันนี้ นี่ล่ะ พ่นฮอร์โมนนะครับ ใส่ถังแบตเตอรี่ครับ ถังก็บ่แพงหรอก ซื้อมา 800 900 แล้วครับ ฝากกดติดตามช่องนี้แหน่เด้อครับ ช่องเดอะลองคนบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณครับ นี่แหละคือยุคปุ๋ยแพง ต้องใช้ตัวนี้แทนครับผม พ่นฮอร์โมนนะครับ แต่ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตภายหลังนะครับ